สวัสดีค่ะ มื้อนี้เราก็อยู่ที่ช่อง July NP Channel เนาะค่ะ มื้อนี้ ก็สิมาเฮ็ดนี่ค่ะเราไปหาเก็บ เห็ดเผาะมาได้เนาะค่ะ ก็ได้ถ้วยน้อยหนึงนี่ค่ะ แล้วเราจะ เอามาเฮ็ดน้ำยา น้ำยาขนมจีน น้ำยาขนมจีนเห็ดเผาะค่ะ นี่ เฮ็ดแล้วมันสิออกรสชาติมาเป็นจั่งใด ไปเบิ่งนำกันค่ะ นี่ค่ะ ใส่ข่าใส่ตะไคร้นะคะ ใส่ปลาค่ะลงไป นี่ปลานิลเฮา ตัวง่ายๆเลยค่ะ ใส่เครื่องลงไปต้มเลยค่ะ อืม นี่ ต้มไปกับปลาเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวรอผัก เดี๋ยวรอปลาสุกเนาะค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ ปลาต้มสุกแล้วเราก็แกะปลาเนาะค่ะ ไปตำใส่เครื่องที่เราต้มเมื่อกี้เนาะค่ะ เสร็จละ ปรุงค่ะ ใส่เกลือ ใส่ปลาร้าใส่รสดีเนาะค่ะ กะปิ อ่า นี่ค่ะ อันนี้เป็นเห็ดเผาะ ใส่เห็ดเผาะลงไปค่ะวันนี้ แน่ ค่ะ แล้วก็รอมันเดือดรอเห็ดสุกเนาะค่ะ แล้วค่ะบัดนี้ น้ำยาของเรา เรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำยาขนมจีน เห็ดเผาะเนาะค่ะ ค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวไปกินขนมจีนนำกัน เสร็จแล้วค่ะนี่
อันกินขนมจีนน้ำยา
น้ำยาเห็ดเผาะค่ะ
น้ำยาเห็ดเผาะโอ้ยเป็น
<laughs> เห็ดเผาะลอยค่ะนี่ค่ะ
เห็ดเผาะร้อยเอาต่อแต่ลูกชิ้น
อืม ค่ะ
<laughs> ลูกชิ้นเห็ดเผาะจ้า
อ่ะ มากินเลย
มากินเด้อจ้ามากินขนมเส้นเด้อจ้า
อ่ะค่ะ กินกันกินแล้วค่ะ ได้แล้ว
มาซิมเบิ่ง
ไป อีกเลย
เอาบ่จุ่มน้ำก็ได้ดอกมันเป็นเส้นงามอยู่โอ้เอา
อ่า
ป้ากินเบิดบ่ <laughs>
อุ้ย
ถั่วจ้ะถั่ว
เอา ให้แม่ก่อนค่ะ มาเด้อค่ะ กินนำกัน นี่เห็ดเผาะ เอาน้ำลายบ่
หืม
น้ำลายบ่
พอละ โอ้กินหอมฉุนเลย
อืม
หอมขิงแข้ง
ใส่ถั่วค่ะ นี่ค่ะมัน นี่ น้ำข้นๆค่ะ เอาน้ำปลาบ่
อืม
พอดีอ่ะ
อืม
นี่ค่ะมาเนี่ย น้ำละลายค่ะมากๆ
ก็ดีกับหิว
มาเลยค่ะกินนำกัน กินน้ำบ้าง ผักกับมะมี่อย่างไรค่ะนี่ชะอม ถั่วแล้วก็กะหล่ำ แล้วก็นี่ค่ะ มะแข้งค่ะมะเขือพวง อืม อืม
เป็นยอดอ่อนกันดีเลย
อืม คุณคือ อืมแซ่บค่ะ น่ามา
อืม ยกขึ้นสูงบ่ อืม สูตรเยี่ยมจ้ะขนมเส้นน้ำกับจากขนมเส้น อืมนัวดี
กัดกัดเข้าเห็ดเผาะนะโป๊ะเปาะเลยค่ะ
อืม
หาหน่อไม้มาไม่เมื่อยกะนี่แหละค่ะเมนู แซ่บค่ะ
ผักชะอมกับอัน คล้ายๆอัน อิหยังเกาะ มันยังส่งมา
สตอ
มันมันสตอ แม่สั่งไว้ เอา
เขามาเมื่อใด
เขามาว่างงามงาม
เขาจะมาให้อีกเมื่อใดเขาไปขายไว้หรอ
อืม
อืมกลับมา
อืม
สตอค่ะสตอจันทบุรี บ่แม่นสตอใต้เลยค่ะ
น่าใหญ่ๆเขียวๆค่ะใหม่ๆเนี่ย
อืม
ไม่สั่งร้อยนึงก็ได้อยู่ที่หามัด
อืม
มันก็เศร้าค่ะ
โอ้
ลงไปปีสี่สิบพุ่นเด้
จ้ะ
อืม
มันออกหลายเนาะ
อืม
อืม ยุงกัด กินกับตำบักหุ่งเนาะ
อืม
ต่อเนาะ แบบ
พอดีฮะหิวข้าว
กินข้าวคนเดียวก็บ่แซ่บค่ะ ต้องมีคนกินนำ
<laughs> เบิดจานหนึ่งอะจ้ะสิเอาอีกก่อน <laughs> อืมพอ
กินหลายคนนี่แซ่บค่ะ เกลือพวง
โอ้ยคิดฮอดหลานอยู่กรุงเทพเด้ เอาไว้หั่นล่ะถึงถึง พ่อวัน จานหนึ่งเพิ่นละแซ่บอยู่
แกง
หิวเนาะ
แกงกินดูแล้วก็
<laughs>
อิ่มแล้วค่ะ รู้สึกอิ่มอิ่ม ก็เลยเฮ็ด เฮ็ดแนวใหม่แหน่เนาะค่ะเห็ดเผาะก็ได้ เดี๋ยวมันสิเบื่อก่อนค่ะเราต้องเปลี่ยนรสชาติ อืมค่ะ ชอบกินก็ ยุ่งหลาย
ต้องฟ้าวกินบ่ฟ้าวกินบ่ได้ร้านจะหาย <laughs> จังสิ
อืม แซ่บค่ะ ซดน้ำมันนำ
อืม มันโดนโดนเราบ่ได้กินเลย กินเบิดสองจานนะ
อืมแมงวัน
<laughs>
มื้อนี้ก็จบคลิปแค่นี้เนาะค่ะ ก็ เดี๋ยวสิได้ไปเอาหลานละค่ะ เดี๋ยวหลานจะหายแล้วค่ะ เอาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
อืมดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนกินอิ่ม <laughs>